สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กนกันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เรื่องคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กนจุดประสงค์ของการเรียนรู้ 1. นักเรียนอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กนได้ 2. นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย มาทบทวนบทเรียนกันนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าคราวที่แล้วเราเรียนคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่อะไรไปลูก มาตราตัวสะกดแม่อะไรจำไม่ได้ไปดูภาพกันเลยค่ะ พอจะนึกออกไหมลูกคำว่าอะไรลูก เห็นภาพแล้วคำว่าอะไรคะคำว่าแมว แสดงว่ามาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดวอแหวน แสดงว่าแม่อะไรลูก แม่เกิลใช่ไหมคะ มาตราตัวสะกดแม่เกิลคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายนั่นเองนะคะ มีวอแหวนตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกิลเก่งมากค่ะลูก เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ กับมาตราตัวสะกดแม่กนนะลูกนะ มาตราตัวสะกดแม่กนคือคำหรือพยางค์ที่มี นอหนู นอเนนยอผู้หญิงรอเรือลอลิงลอจุฬาเป็นอะไรคะ เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะลูก ไปดูตัวอย่างคำแม่กนกันนะคะ ไปดูตัวอย่างคำกันเลยนะคะ ไปดูตัวอย่างคำกันนะคะคำแรกเห็นภาพแล้วพอจะนึกออกไหมลูก ฐานข้าว ใช้อะไรภาชนะอันนี้คือ จานใช่ไหมลูกจออานอจาน แสดงว่ามีนอหนูเป็นตัวสะกดเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กนไปดูภาพต่อไปกับคำต่อไปนะคะ นะคะ ช้อนใช่ไหมลูกช้อนเขียนยังไงคะ ช้อนเขียนยังไงชออนอช้อนไม้โทช้อนใช่ไหมคะสีดำก็คือพยัญชนะต้นชอสระอสีแดงพยัญชนะท้ายนอนโอใช่ไหมลูกตัวสะกดสีน้ำเงินนะคะด้วยวรรณยุกต์สีเขียวชออนอช้อนไม้โทช้อนเก่งมากค่ะลูก ไปดูนะคะ ไปดูที่ตัวอย่างต่อไป ส่วนไหนคะ ส่วนไหนลูกส่วนไหน ส่วนไหนคะ เป็นคำที่อวัยวะส่วนไหนที่มีนอนหนูเป็นตัวสะกด มือหรือแขนลูก มือหรือแขนคะคำว่าแขนนั่นเองนะคะลูกนะคะขอแอนอแขน มีนอหนูเป็นตัวสะกด แสดงว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กนนะคะ ไปดูภาพต่อไปนะคะ สีดำนำไม้นะคะนำไม้มาเผา เราจะได้นะคะ ได้อะไร ถ่านนั่นเองนะคะถ่านจากไม้นะคะถออานอฐานไม่เอกถ่านนะคะ มีนอหนูเป็นตัวสะกดใช่ไหมลูก ไปดูต่อกันเลยนะคะ กับคำต่อไป เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรลูก อ่านหรือเขียน นะคะกางหนังสือออกมานะคะ แสดงว่าภาพนี้สื่อถึงคำว่าอ่านนั่นเองนะคะ ต่อไปเด็กผู้ชายคนนี้กำลังใช้ปากกาดินสอทำอะไรลูก เป็นภาพที่สื่อถึงการเขียนอ่านกับเขียนมาดูคำกันเลยนะคะ อ อานออ่านไม่เอกอ่านมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ แสดงว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กนถูกต้องใช่ไหมคะลูก ต่อไปเขียนใช่ไหมขอเอียนอเขียนถูกต้องไหมคะลูก ถูกต้องนะคะคำว่าเขียนนะคะ มีนอหนูเป็นตัวสะกดแสดงว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กนเช่นเดียวกันนะคะ ไปดูกันต่อเลยนะคะลูกนะ หนุนนอนใช่ไหมลูกคำว่าอะไรคะคำว่าหมอน หอมออนอหมอนนะคะ มีพยัญชนะต้น2ตัวตามด้วยสระอ แล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะลูกนะ ต่อไป ที่อยู่อาศัยนะคะ คืออะไรคะคำว่าอะไรลูก จากภาพคำว่าบ้านนะคะบออานอบานมันไม่โทบ้านนั่นเองนะคะ มีนอหนูเป็นพยัญชนะท้าย หรือที่เรียกว่าตัวสะกดนะคะ แสดงว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เลยลูก แม่กนนั่นเองนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ จากภาพนะคะนำน้ำใส่ลงไปนำดอกไม้มาปักลงไปในแจอะไรลูก แจกันนั่นเองนะคะ จอแอแจกออะนอกันสระอะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศเมื่อมีนอหนูเป็นตัวสะกดแสดงว่าคำว่าแจกันพยางค์ไหนที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนลูก พยางค์หลังใช่ไหมคะ พยางค์แรกไม่มีตัวสะกดแสดงว่ากออะนอกัน มีนอหนูเป็นตัวสะกดก็เลยทำให้คำว่าแจกันอยู่ในมาตราแม่กนนั่นเองนะลูกนะ ต่อไป เป็นผลไม้หอมไหมลูกหอมมากเลยคำว่าทุเรียนนะคะ ทออุทุรอเอียนอเรียนมีนอเป็นตัวสะกดแสดงว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะเก่งมากค่ะลูก มาดูต่อกันเลยนะคะมีทั้งปลาทูมีทั้งไข่ดาวมีทั้งนะคะ บาร์บีคิวมีขนมปังนะคะ แสดงว่าเป็นอะไรลูกปัจจัยสี่ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะในการดำรงชีวิตอาอะไรคะอาหารเก่งมากค่ะลูกออาอาหออารอหาร นะคะไม่มีนอหนูแล้วนะลูกนะแต่มีรอเรือเป็นตัวสะกดแต่เวลาออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดแสดงว่ามาตราแม่กนนอกจากนอหนูแล้วยังมีรอเรือนะคะคำต่อไปนะลูกนะ นะคะครอบครัวนี้คุณปู่คุณย่าแล้วก็เด็กกำลังทำอะไรลูกทำบุญใช่ไหมคะทำบุญตักบาตรคำว่าทำบุญไปดูกันเลยนะคะ ทออำทำบออุยอบุญนะคะแต่เวลาออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดเวลาเขียนยอผู้หญิงแสดงว่านอกจากนอหนูเป็นตัวสะกดแล้วมีรอเรือยอผู้หญิงไปดูต่อกันนะคะนอกจากนอหนูรอเรือแล้วยอผู้หญิงแล้วยังมีตัวอะไรต่อกันนะคะ ต่อไปภาพต่อไป อ่ะ เป็นนักเลงหัวไม้ใช่ไหมลูกชอบหาเรื่องชาวบ้านใช่ไหมคะคนเกเรเราเรียกว่าคนอะไรลูก คนพาลใช่ไหมคะคนพาลคอโอนอคนพออาลอพานพานแต่เวลาออกเสียงเหมือนนอหนูเวลาเขียนลอลิงเพราะฉะนั้นนอกจากนอหนู รอเรือยอผู้หญิงยังมีลอลิงอีกตัวใช่ไหมคะที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กนไปดูกันต่อนะคะลูกนะกับภาพต่อไป สัตว์ตัวนี้เราเรียกว่า อะไรลูกเรียกว่าวาน วานเวลาออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดแต่เวลาเขียนตัวสะกดลอจุฬานะคะนับสิลูกมีนอหนู นะคะเมื่อกี้มีรอเรือมียอผู้หญิงมีลอลิงมีลอจุฬา5ไปดูพยัญชนะ ตัวที่6กันนะคะ มาดูคำต่อไปนะคะเห็นเป็นเครื่องหมายอะไรลูกบวกลบคูณหารเครื่องหมายอะไรคะ คูณนั่นเองนะลูกนะคออูนอคูณเวลาออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดแต่เวลาเขียนนอเนนนะคะลูกนะเก่งมากค่ะลูก ไปต่อกันเลยนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กนใช่ไหมลูกมาตราแม่กนนะคะ คำแรกที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างคำว่าใจบุญคำว่าบุญนะคะออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดแต่เวลาเขียนยอผู้หญิงนะลูกนะต่อไปข้อ2ล้างจานจออานอจานตรงตัวเลยนะคะนอหนูนะคะลูกนะต่อไปข้อ3แข่งขันนะคะขันก็ขันน้ำก็ใช้นอหนูเป็นตัวสะกดแข่งขันก็ใช้นอหนูเป็นตัวสะกดนะลูกนะ ต่อไปข้อ4อาหาร เขียนตัวสะกดด้วยรอเรือนะคะแต่เวลาออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะลูกนะต่อไปข้อ5สัญญา ตัวสะกดคือยอผู้หญิงแต่เวลาออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะสัน ต่อไปข้อต่อไปน้ำตาลน้ำตาลมีรสหวาน นะคะตออาลอตาลแต่เวลาเขียนลอลิงเวลาออกเสียงมันมีนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ต่อไปอวยพรนะคะพร พรพอนอพรนะ เวลาสะกดพอนอพรแต่เวลาเขียนพอรอ นะคะสระอลดรูปไปเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดนั่นเองนะลูกนะพร ถ้าเราเขียนคำอ่านเราจะเขียนว่าพอนอพรแต่เวลาเราเขียนคำเราจะเขียนว่าพอแล้วรอเรือเราจะออกเสียงว่าพรเหมือนมีตัวสระอนะคะเป็นตัวสะกดแต่ ตัวอลดรูปไปเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะเป็นคำเฉพาะนะคะเฉพาะตัวรอเรือเท่านั้นที่เป็นตัวสะกดก็จะลดรูปสระอไปแต่ถ้ามีพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดตัวอื่นนะคะสระอก็ยังคงอยู่นะลูกนะ ต่อไปปัญหา ปันเหมือนออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดแต่เวลาเขียนเขียนยอผู้หญิงนะลูกนะ เก่งมากนะคะ ลองอ่านอีกรอบไหมลูก ใจบุญ ดูตัวสะกดดีๆนะคะ เวลาเขียนล้างจาน แข่งขัน อาหาร สัญญา น้ำตาล อวยพร ปัญหา ดูตัวสะกดดีๆนะคะลูกนะ เพราะเวลาออกเสียงมีนอหนูหมดเลยเสียง แต่เวลาเขียนนะคะ ต้องใช้ให้ถูกต้องนะคะลูกนะ มาสรุปบทเรียนกันนะคะว่าเราเรียนรู้เรื่องอะไรกันไปวันนี้ มาตราแม่กนใช่ไหมลูกหมายถึงคำที่ผสมสระต่างๆ แล้วมีนอหนูเป็นตัวสะกด นอกจากนอหนูแล้วมาตราแม่กนยังมีตัวสะกดอีก 5 ตัวใช่ไหมลูก ตัวอะไรบ้าง คำที่ผสมสระต่างๆ แล้วมีนอเนน ยอผู้หญิง รอเรือ ลอลิง รอจุฬาเห็นนะคะ อีก 5 เป็นอะไรลูก เป็นตัวสะกดและอ่านออกเสียงอย่างนอหนูสะกด ก็เป็นคำในมาตราแม่กนเช่นเดียวกันนะคะ เก่งมากค่ะลูก ภาระงานของวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 71 ด้านล่างนะลูกนะ เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของคุณครูอ้อยนะคะลูกนะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ